ເອົາ ທັກทายสบายดีพี่น้อง FC จากฝั่งลาว ฝั่งไทยนะพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาชมวิถีชีวิตเขตหมู่บ้านชนบทที่ลาวใต้ บ้านก็มีแต่หลังสวยๆ พี่น้อง ทำไมเงียบสงบนะพี่น้องเนาะ พามาชม บ้านก็มีแต่หลังสวยๆ งามๆ มิดเงียบสงบสงัด วังเวง และผู้คนหายไปไสก็บ่ฮู้พี่น้อง บ้านก็มีแต่หลังสวยๆ งามๆ นี่จะเป็นซอยบ้านหลัก 3 เมืองสามัคคีไซ แขวงอัดตะปือนะพี่น้อง นี่ก็เป็นซอยแบบบ้านๆ ของเฮาพี่น้อง มิดเงียบเลยพี่น้อง บรรยากาศฮ้อนหลายพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งเอานะพี่น้องเนาะ ทั้งฮ้อนทั้งเอาพี่น้องเอ้ย ฮ้อน จะพาเลาะชมนะพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งเอา บ้านเขาเจ้าสวยงามนะพี่น้อง แต่ว่าแบบว่ามันมิดเงียบหลายเนาะ มิดเงียบ บ้านมีแต่หลังสวยๆ งามๆ แต่เฮือนวิลล่าพี่น้อง วิลล่าสองชั้น วิลล่าสองชั้นเบิดพี่น้อง งามๆ ทั้งนั้นพี่น้อง บ้านมีแต่หลังสวยๆ งามๆ แต่ว่าบ่มีคนอยู่ จักหายไปไสเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยน่าจะหนีไปทำงานเบิด ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดเนาะพี่น้อง ชนบทที่ลาวใต้ บ้านก็มีแต่หลังสวยๆ แต่ว่าบ่มีคนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปรีวิวเนาะ บ้านให้เบิ่ง บ้านชนบทที่ลาวเขาเจ้าจะอยู่แบบเรียบง่ายพี่น้องเนาะ เรียบง่าย แบบบ้านๆ ของเฮา ตามธรรมชาติบ้านเฮาเลยพี่น้อง หลังสวยๆ ทั้งนั้น งามทั้งนั้นพี่น้อง ตัวนี้จะเขาเอิ้นบ้านหลัก 3 นะพี่น้อง มันขึ้นกับเมืองสามัคคีไซ แขวงอัตตปือ นี่จะเป็นห้อมอีกซอยหนึ่ง ซอยเข้าไปที่ห้องการบ้านเขาเอิ้นเนาะพี่น้อง แล้วห้องการเขตบ้านนะพี่น้อง ຣີວິວອ້ອມແອ້ມແຖວນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ຈຸດທີ່ງຽບສະຫງັດສະຫງົບດີ. ບ້ານກໍກຳລັງສວຍງາມໆ. ນີ້ຈະເປັນທາງສາມແຍກ ເປັນທາງສາມແຍກນະພີ່ນ້ອງ. ບ້ານກໍສວຍງາມຫຼາຍ ຫຼາຍຈຸດຫຼາຍບ່ອນ. ດຽວເຮົາເລາະຂຶ້ນເທິງອີກເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ອົບເອົ້າຫຼາຍ ທັງຮ້ອນທັງເອົ້າ. ໄຮ້ວີ່ແວວຜູ້ຄົນ ມິດງຽບ ສະຫງົບສະຫງັດ ເໝາະສົມກັບຄົນທີ່ຢູ່ແບບລຽບງ່າຍເນາະ ເໝາະສົມທີ່ຄົນແບບຢູ່ແບບມິດໆ ຕ້ອງມາຢູ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄຮ້ວີ່ແວວຄົນເດີນທາງເນາະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີໃຫ້ເຫັນນຳໜ້ອຍເນາະ.